สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวเบอร์ห้านะครับห้าสิบวันนะครับก็ข้าวโตช้ามากนะครับในช่วงของอากาศหนาวแบบนี้เนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของใบเหลืองนะครับมีบ้างนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับมีพี่ๆสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของยาอ่ากำจัดเพลี้ยไฟหรือฉีดเพลี้ยไฟในช่วงแรก โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้อ่าเขาฉีดคุมเลนใช่ไหมครับบางทีเขาก็ใส่ผสมไปแต่ อ่าในช่วง แปดถึงสิบ วันน่ะเป็นช่วงที่ข้าวเริ่มแตกใบอ่อนนะครับเริ่มแตกใบเนี่ยเพลี้ยไฟเขาจะเริ่มลงบางเจ้าก็ฉีดก่อนตรงคุมเลนบางเจ้าก็ไม่ฉีดแล้วนะครับก็ก็ต้องดูครับว่าในช่วงนั้นอ่าเขาระบาดหรือเปล่า นะครับตัวยาที่จะใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันค่อนข้างที่จะเยอะยกตัวอย่างนะครับมีไทอะมีท็อกแซมที่ใช้กันไม่บ่อยนะครับ อ่าอะบาเมกตินนะครับคลอฟีนาเพอร์ที่ออกฤทธิ์ดูดซึมและกินตายและอ่าทางออกธรรมชาติอย่างเช่นไอ้พวกแต่แต่แต่ถ้าถามต้อมนะครับพวกที่ว่าเขาใช้แบบอ่าสารธรรมชาติพวกไอ้ต้มสะเดาหมักพริกอะไรพวกนี้คืออันนั้นต้อมยังไม่เคยใช้นะแต่แถวบ้านต้อมเขาก็มีใช้กันนะครับแต่สารเคมีชัวร์กว่านะครับในช่วงข้าวเล็กเนี่ยถ้าเราไม่ฉีดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยากำจัดเพลี้ยไฟนะครับมีปัญหาแน่ถึงขั้นที่ถ้าข้าวเราจะไม่เหลือเลยนะ เขาจะเริ่มนะครับตั้งแต่อ่าเริ่มลงนะครับตั้งแต่ข้าวมีใบนะครับประมาณ แปดถึงสิบ วันนะครับ แปดถึงสิบ วันเราต้องฉีดยังไงเราก็ต้องฉีดนะครับในช่วงที่ว่าเราฉีดยาอ่า คุมฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าครับไอช่วงกำจัดวัชพืชช่วงแปดวันเราต้องฉีดนะครับถ้าพี่ๆน้องๆไม่ได้ฉีดคุมเลนเพราะส่วนใหญ่คุมเลนอ่ะเขาจะคุมแค่อ่าเขาเรียกวัชพืชไม่ให้งอกขึ้นมาใช่ไหมครับเขาตึงหน้าดินไว้แต่บางเจ้าเขาก็ใส่ไอ้พวกยากำจัดเพลี้ยไฟไปทีเดียวอันนั้นก็แล้วแต่ได้ทั้งหมดแต่สำหรับต้อมนะครับอยากให้ใบข้าวขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยฉีดเพราะเพลี้ยไฟเนี่ยถามว่า อ่าถ้าเราไปฉีดก่อนนะครับไอ้ตรงนั้นมันก็อาจจะได้นะครับแต่เรายังไม่เห็นตัวเรายังไม่เห็นนะครับเราฉีดช่วงที่ข้าวแตกใบอ่อนจะดีกว่ามันจะประหยัดไปด้วย นะครับตัวยาที่จะใช้ก็มีไทอะมีท็อกแซมนะครับออกฤทธิ์ดูดซึมกำจัดเพลี้ยไฟได้ทุกชนิดรวมถึงเพลี้ยไฟพวกตระกูลเพลี้ยได้ทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่แถวแถวบ้านต้อมที่ว่าเจอเจอกันก็คือเพลี้ยไฟจะเยอะ ส่วนอาอะบาเมกตินเนี่ยอ่าน้ำใสนะครับเขาก็ใช้กันนะครับคือเขาใช้เพราะว่าอ่าช่วยกำจัดเรื่องหนอนด้วยนะครับแต่ที่ต้อมเคยใช้ก็คือมีไทไทอะมีท็อกแซมกับคอฟีนาเพอร์นะครับเป็นยาเย็นกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงหนอนในขวดเดียวกันเลยคือคือกำจัดในขวดเดียวไปเลยนะครับ ไดโนอาทีฟูแลนไอตัวนี้ต้อมก็เคยใช้นะครับออกฤทธิ์ดูดซึมกินตายถูกตัวตายกำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยกระโดดนะครับก็คือไอ้พวกเนี้ยที่ต้องบอก สองสาม ตัวที่ใช้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับค่อนข้างที่จะดีคือถามว่ายาตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกำจัดเพลี้ยไฟเนี่ยมันมันไม่ว่าจะเป็นยาน้ำยาผงนะครับเราใช้ได้ทั้งหมดนะครับเพลี้ยไฟเนี่ยเขาเริ่มระบาดตั้งแต่ช่วงแรกนะครับดังนั้นเราสังเกตเลยว่า อ่าช่วงประมาณ แปดถึงสิบ วันนะครับ ก่อนที่ว่าเราเราจะฉีดยาเนี่ยดูที่ว่าใบมันเริ่มเหลืองไหมหรือบางทีถ้าเราไม่ฉีดอ่ะเราแบบรออัดน้ำทีเดียวบางทีเขามานะครับ เราต้องฉีดนะ ถ้าไม่ฉีดเดี๋ยวมีปัญหา เรื่องหญ้ากับเพลี้ยไฟช่วงแรกจะเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ ในช่วงข้าวไม่เกินสิบวันนะครับ เราต้องต้องฉีดนะครับ ในช่วงนั้นหรือไม่เกินสิบห้าวันนะครับ อยู่ที่สภาพอากาศ ถ้าข้าวโตช้าเราก็อาจจะยืดลงไป สิบสองถึงสิบห้า วันแล้วค่อยฉีด แต่ถ้าเป็นฤดูปกติ เจ็ดแปด วันเราก็ฉีดกันแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทำข้าวใต้น้ำกันเยอะนะครับ ก็คือต้องฉีดไวอัดน้ำไวนะครับ เพราะว่าการวัชพืชอาจเจริญเติบโตทันข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ ติดต่อสอบถามมาทางข้อความต้อมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องพันธุ์ข้าวนะครับ หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก